จะทำอย่างไรดีคะแม่หนูอายุเก้าสิบสองปีเสพติดความทุกข์จะพูดพูดบ่นบ่นบ่นแต่ความทุกข์ทุกข์หาสุขไม่หาสุขไม่ได้นะคะก็พยายามทำตามใจทุกอย่างแต่แม่ก็ยังทุกข์ใจอยู่ค่ะ แม่ไม่ฟังใคร เป็นตาต้อกระจกหูอื้อความดันสูงสะโพกหักสองข้าง ไม่มีใครทนความทุกข์แม่ได้เลยบางทีหนูก็โอ้ยระเบิดเหมือนกันค่ะ ทำ
คำถามมาจากทางบ้านเนาะ เหมือนกันเลยนะแต่ก่อนก็เป็นอย่างนี้เหมือน <laughs> ก็ทุกข์เหมือนกันนะ โอ้ยพ่อบอกพ่อเท่าไหร่พ่อก็ไม่ฟังไม่ฟัง ไม่เอาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยดีนะรู้สึกว่าน่าประทับใจพี่น้องที่ท่านได้มีอะไรที่เชื่อมร้อยมากับเราวิธีเนี่ยจริงๆเหมือน เหมือนไม่ยากนะแต่มันก็ยากนะแต่ว่ามันมีวิธีทำได้ว่ามันสามารถทนแล้วก็คือมันจะเป็นไปตามลำดับนะครับคือวิธีอะไรไม่ดีมากกว่าการที่จะ ฝึกปฏิบัติศีล
ต่อไปก็เป็นคำถาม ที่ ลูกกองถามอะไรต่ออีกไหมลูก อ่าคำถาม ถามมาจากทางบ้านเป็นชื่อฝรั่งทั้งนั้นเลยเชงเกิล
ค่ะป้ามนคะตอนนี้นะคะมีคำถามในห้องแชทสดนะคะที่ถามสดข้างในห้องนี้นะคะในห้องซูมตอนนี้ท่านบอกว่าท่านถามนะคะว่า
อ่า อ่า
จะทำอย่างไรดีคะแม่หนูอายุเก้าสิบสองปีเสพติดความทุกข์จะพูดพูดบ่นบ่นบ่นแต่ความทุกข์ทุกข์หาสุขไม่หาสุขไม่ได้นะคะก็พยายามทำตามใจทุกอย่างแต่แม่ก็ยังทุกข์ใจอยู่ค่ะ แม่ไม่ฟังใคร เป็นตาต้อกระจกหูอื้อความดันสูงสะโพกหักสองข้าง ไม่มีใครทนความทุกข์แม่ได้เลย บางทีหนูก็โอ้ยระเบิดเหมือนกันค่ะ ทำไงหนูถึงจะมีความอดทนได้ตลอดคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอเชิญน้องบ่าวค่ะน้องบ่าวเปิดหน้าเปิดตาออกมาแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น้องบ่าวสุขแสงพุทธอะค่ะ จะทวนคำถามอีกไหมคะ
ก็มีมีถามคำถามก็คือ keyword นะคะที่ท่านต้องการก็คือท่านจะทำอย่างไรดีนะคะถึงจะมีความอดทนนะคะ ได้ตลอดกับกับสิ่งที่คุณแม่นะคะบ่นทนเรื่องทุกข์ทุกข์ระบายแต่ความทุกข์ออกมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วท่านถึงจะไม่ทุกข์ตามกับที่แม่ได้ สื่อออกมานะคะค่ะ ผัสสะกับแม่ค่ะ
อืม
ที่แม่เป็นคนอมทุกข์ค่ะ
ไม่ยากไม่ยาก
อ่า ครับครับท่านอาจารย์ครับเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านเนาะ คำถามมาจากทางบ้านเนาะ เหมือนกันเลยนะแต่ก่อนก็เป็นอย่างนี้เหมือน <laughs> ก็ทุกข์เหมือนกันนะโอ้ยพ่อบอกพ่อเท่าไหร่พ่อก็ไม่ฟังไม่ฟัง ไม่เอาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยดีนะรู้สึกว่าน่าประทับใจพี่น้องที่ท่านได้มีอะไรที่เชื่อมร้อยมากับเราวิธีเนี่ยจริงๆเหมือน เหมือนไม่ยากนะแต่มันก็ยากนะแต่ว่ามันมีวิธีทำได้ว่ามันสามารถทนแล้วก็คือมันจะเป็นไปตามลำดับนะครับคือวิธีอะไรไม่ดีมากกว่าการที่จะ ฝึกปฏิบัติศีลที่จะล้างความไม่ได้สมใจอ่ะจริงๆที่เป็นอย่างนั้นเราก็ไม่ชอบใจที่เป็นอย่างนั้นนะเนาะเราเลยไม่ชอบเราก็ทนไม่ได้นะเราก็บางทีก็หลุดไปด้วยเหมือนกันนะว่างั้นสิ่งที่สำคัญถ้าเรารู้ว่าพฤติกรรมไหนที่เราพลาด ผิดศีลทำสิ่งไม่ดีให้เราตั้งจิตสำนึกผิด แล้วก็เริ่มต้นใหม่ที่จะล้างความชอบชังพฤติกรรมอะไรที่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นอยู่ต่างวจีกรรมก็ตามเนาะหรือว่ามีศีลข้อไหนที่เราทำได้เช่นเรื่องของอบายมุขหยาบๆเรามีไหมเนี่ยนะครับที่เราจะได้สมใจและถ้าไม่ได้แล้วมันจะรู้สึกไม่โล่งไม่โปร่งไม่สบายในการที่จะหนึ่งพอเราได้ไม่ได้สมใจเนี่ยมันกลัวจะไม่ได้นะมันจะไปเสพอะไรที่เป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยแต่ก่อนผมนี่เยอะเลยนะโอ้ย เดี๋ยวเล่าเลยมันยาวเพราะว่ามันไม่รู้เนาะชีวิตมันหลงไม่รู้มาจนได้เจอท่านอาจารย์หมอเขียวและหมู่มิตรดีนี่แหละที่จะเติมเต็มพลังว่าเฮ้ยทำยังไงแต่ก่อนเราเจออะไรพฤติกรรมอะไรพ่อสุบนี่เราไม่ใช่มาว่าพ่อไม่ดีนะพ่อกินเหล้านี่ไม่ชอบใจมากเลยนะ <laughs> ทำไมไม่เลิกสักทีไปหาปลาวันพระด้วยนะทำไมไม่ทำทำไมไม่เลิกสักทีไอเราก็ไม่ทำแต่แต่ก่อนนั้นผมทำอยู่เหมือนกันนะไปกับพ่อนั่นแหละ <laughs> ไปกับพ่อเลยพอสักพักเราเลิกได้ พอเราเลิกได้เราก็ไม่ชอบใจเรามีอัตตาเราไม่อยากให้ท่านเป็นอย่างนั้นน่ะ เราก็เลยทุกข์ใจ แต่ว่าเหลี่ยมมุมที่พูดมาเนี่ยคือยังยังจับประเด็นไม่ถูกนะว่าที่ท่านไม่ทุกข์ใจชอบใจนะประเด็นไหน <laughs> กับอีกตัวหนึ่งที่จะแลกเปลี่ยนคือนอกจากว่าเราตั้งศีลมาที่จะล้างความไม่ชอบใจแล้วเราก็รู้ว่าแต่ละชีวิตไม่มีชีวิตใดอยากทุกข์หรอก ชีวิตทุกชีวิตอยากผาสุกทั้งนั้นแหละแต่ชีวิตมีวิบากสิบเอ็ดประการแน่เนี่ยที่มันน่าประทับใจจริงๆเลยว่าโอ้ยไม่ว่าพระพุทธเจ้าหรือว่าใครๆผมยี่สิบแปดปีกว่าได้เจอครูบาอาจารย์และจะปฏิบัติธรรมมาเป็นลำดับนี่ปีนี้ปีที่เก้าแล้วนะ <laughs> บางเรื่องบางราวนี่โอ้ยสู้กันติดกันนมเนี่ยสู้กันโอ้ยาวสะมากาบเหมือนกันนะนี่ก็เล่าสู่ฟังหมายความว่าเราก็ทำความเข้าใจว่าแต่ละชีวิตมีฐานจิตที่แตกต่างกันไม่มีชีวิตใดอยากพลาดอยากพร่องอยากทุกข์สิ่งที่เราสามารถทำใช้ได้คือถ้าเราจะทำให้มันเป็นกุศลยิ่งขึ้นก็ปรารถนาดี ปรารถนาดีต่อท่านนะนะจะสามารถทำใจได้ให้ท่านคิดดีคิดถูกได้เร็วๆนะส่วนที่สำคัญเรานี่แหละตั้งใจให้ตัวเองให้คิดดีคิดถูกได้ไวๆก่อนนะเอาตัวตัวนี้ก่อนเอาตัวเองเนี่ยให้รอดจากความไม่ชอบใจความทุกข์ใจที่ มันมีอยู่เวลาเจอเหตุการณ์เจออะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ ก็คิดว่าเมื่อกี้อ่านไม่ทันหรอกแต่ว่าตอบสั้นๆประมาณนี้ก่อนเห็นพี่น้องยกมือสามท่านอ่ะแบ่งปันกันที่จะได้แลกเปลี่ยนกัน คิดว่าตอบสั้นตอบประมาณนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ
เชิญเชิญพี่ตาเทพค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้น้องบอกว่ามีใครจะแชร์ เพิ่มคะ ค่ะ คุณป้อม เชิญคุณป้อมสู่ร่วมบุญเลยค่ะ
ผมก่อนใช่ไหมครับ
สวนร่วมบุญ
งั้นก็กลับแล้วอาจารย์เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับเมื่อกี้ผมอ่านนิดนึงก็คือว่าจากคุณเอ่อชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ
คือผมมองอยู่สองสามประเด็นอย่างนี้แล้วกันนะครับอันนี้ไม่เป็นไรก็คือว่า ก็คือผมมองแล้วว่าต้องต้องต้องอนุโมทนานะกับความที่จะต้องอยากจะแก้ไขเพื่อจะให้แม่มีความสุข แล้วก็พยายามอยากพัฒนาตัวเองให้ตัวเองไม่ต้องทนกับแม่ในสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเห็นแม่ที่แม่เป็นทุกข์ แต่การอาการของความทำใจในใจที่โอระเบิดมานี่มันเหมือนกับความรู้สึกว่า มันมันจะทนไม่ไหวอ่ะมันไปไปเสพบอกแม่เสพติดความทุกข์ และจะพูดบทพูดพูดบ่นบ่นแต่ความแต่ความทุกข์ทุกข์หาสุขไม่พยายามทำตามใจทุกอย่าง พยายามทำตามใจทุกอย่างแต่แม่ก็ยังทุกข์ใจอยู่ค่ะ แม่ไม่ฟังใครตาต้อหูอื้อความดันสูงสะโพกหักสองข้างไม่มีใครทนทุกข์ ไม่มีใครทนความทุกข์แม่ได้เลยค่ะอันนี้ผมก็งงว่าไม่มีใครทนความทุกข์แม่ได้เลยผมว่าแม่เป็นทุกข์มากกว่าแล้ว <laughs> แม่คงจะเป็นทุกข์นะครับว่าโอ้โหอาการขนาดนี้ผมก็ว่าท่านก็ต้องเป็นทุกข์กันนะครับคือท่านอาจจะมีความทรมานแล้วก็อยากได้สภาพที่อยากได้สภาพที่ดีๆกว่านี้แต่ท่านก็ไม่รู้ว่าจะออกทางไหนผมว่าก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าท่านมีทางออกหรือว่าท่านมีทางที่ดีเนี่ยท่านไม่ทำแบบนั้นหรอกครับ แต่พอดีท่านไม่ได้มีทางออก แต่ผมว่าน้องเออคุณอาท่านเนี้ยหรือว่าน้องท่านเนี้ย ผมว่าท่านเห็นแล้วนะครับว่าคุณแม่เนี่ยมีความทุกข์จากอะไร แต่สภาพความทุกข์จากที่เห็นตัวเรานี่แหละเราเห็นไหมล่ะว่าเรามีความทุกข์จากอะไร ความทุกข์ที่อยากจะให้แม่หยุดบ่นความทุกข์ที่อยากจะให้ เออผมว่าตัววิ่งมันวิ่งไปวิ่งมาผมจะงง <laughs> คือความทุกข์จากแม่หยุดบ่นนะครับเอาไป <laughs> เอ่อความทุกข์ที่อยาก ความทุกข์ที่บอกว่าอยากให้เห็นแม่แม่พูดพูดบ่นๆแล้วก็เห็นความทุกข์ของแม่ที่แบบตามพยายามตามใจทุกอย่างแล้วนะแม่ยังทุกข์ใจอยู่เนี่ย ผมว่าเนี่ยมันเกิดจากอาการของเรามาอาการของเราที่เราต้องแก้ที่เราจะโอ๊ยจะระเบิดเนี่ยเพราะว่าเราไม่ทนทนไม่ไหวที่อยากจะให้แม่ก็ได้สภาพดีๆเหมือนกันใช่ไหมครับอยากให้แม่หายอยากให้แม่ไม่ทุกข์ แต่ความ อุ่นหงิดหรือการสร้างความรำคาญหรือแม่สร้างความทุกข์มาเราไม่ได้เข้าใจว่า อาการของแม่เนี่ยท่านมีความทุกข์เพราะอะไร เพราะว่าท่านไม่รู้ว่าวิธีการที่จะต้องเจอของความทุกข์ท่านต้องมีความกล้าหรือต้องยินดีกับอะไรแต่ส่วนเราถ้าเราเห็นอาการแบบเนี้ยผมว่านะถ้าเป็นผมนะผมก็เป็นมีมีแม่นะ ผมจะมองอย่างนี้เลยว่าถ้าเป็นตัวผมเองเนี่ยผมจะมองว่า ถ้าผมมีความรู้สึกโอ๊ยจะระเบิดเหมือนกันเนี่ยผมจะเข้าใจเลยว่าเนี่ยผมผิดหลักของผมแล้วว่าคือ ผมไม่เข้าใจว่าผมต้องกล้ายินดียอมรับยินดียอมรับในวิบากของแม่เข้าใจในวิบากกรรมของแม่ว่าแม่ต้องเป็นแบบนี้เพราะมันเป็นวิบากกรรมของท่านเราทำเท่าที่เราทำได้แต่ส่วนเราที่เราจะไปโอ๊ยระเบิดใส่ท่านเพื่อจะให้ท่านหายท่านก็จะมีอาการแบบอยากจะหายเหมือนกันแต่มันไม่ใช่ง่ายทุกอย่างใช่ไหมครับถ้าเราไม่เข้าใจวิบากแต่สิ่งที่มันดีที่สุดที่เราจะต้องทำได้คือเราต้องกล้าที่จะยอมรับยินดีที่จะยอมรับในทุกข์ของวิบากของแม่ผมว่าตรงนี้ถ้าเป็นประเด็นของผมเนี่ยผมจะคลายใจตรงนี้ได้ว่าเพราะว่าเราก็จะไม่เร่งให้แม่ต้องหายเร็วหรือแม่แม่ที่ต้องบ่นแต่เราเข้าใจว่าความทุกข์นั้นนะมันไม่ได้ง่ายๆที่จะพ้นทุกข์เร็วแล้วไม่ง่ายๆที่จะต้องหายได้ ได้แบบภายในพริบตาเดียวทั้งหมดเลยไม่ใช่เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องมีวันที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องใช้วิบากเป็นส่วนๆไปแล้วเราต้องทำความเข้าใจแบบเนี้ยไปเรื่อยๆทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติอย่างที่อาจารย์บอกว่าไม่โทษใครใจไร้ทุกข์ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาตินะครับผมว่าหลักการเนี่ยในวิธีการของผมเนี่ยผมจะกล้าแล้วก็ยินดียอมรับยอมรับที่แม่ต้องรับใช้วิบากแม่ก็มีแต่โชคดีขึ้นส่วนตัวผมผมก็ต้องกล้ายอมรับวิบากเพราะผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องในความรู้สึกนั้นแต่ผมเห็นแล้วว่าผมกำลังมองว่าแม่เสพความทุกข์ แต่ผมเนี่ยเป็นคนเสพความทุกข์ของตัวผมเอง ผมกำลังเสพความทุกข์ที่เห็นทุกข์จากแม่ แล้วทุกอาการนั้นที่แม่เป็นผมเป็นคนทุกข์นั่นคือผมต้องกล้ายอมรับในวิบากของแม่แล้วก็ยอมรับในวิบากของเราที่เรามีส่วนเราเข้าใจแล้วว่าถ้าเราทำสิ่งนี้แหละก็จะเป็นแรงเหนี่ยวนำให้แม่เนี่ยหายเร็วหายช้าก็ได้เราต้องทำใจได้ว่าแม่จะหยุดบ่นก็ได้หรือหยุดออกจากความทุกข์นั้นก็ได้เราต้องเต็มใจกล้ารับยินดีรับยินดีให้มันหมดไปในส่วนของเราส่วนแม่จะหมดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเราก็ต้องทำใจให้ได้อย่างนี้ไปทำใจในใจการทำใจในใจเนี่ยมันจะมีหลักวิธีการเราจะตั้งศีลขึ้นมาก็ได้หรือว่าเราจะมาเห็นแล้วว่าสิ่งที่แม่เป็นกับสิ่งที่เราเป็นเนี่ยเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภัยอยู่ เราเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เราจะไปฉุดกระชากลากถูหรือทำหน้าทำตาแบบเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดี มันจะทำให้แม่เนี่ยรับอาการนั้นไม่ได้ เพราะว่าเราก็ยึดอยากให้ได้ดังใจ ท่านก็อยากได้มีอาการดังใจคิดเหมือนกัน แต่ความหวังดีและปรารถนาดีเหมือนกัน แต่ส่งอาการมามันเป็นพยาบาทใส่กัน มันก็มีแต่เสียไม่มีได้นะครับ กล้ากล้าที่จะยินดียอมรับในทุกข์ของตัวเอง และกล้าที่จะยอมให้แม่เป็นวิบากของของท่านตลอดไป แล้วเราก็ช่วยเท่าที่เท่าช่วยได้ เราก็มีหลักของสมดุลร้อนเย็นในการดูแลสุขภาพนะครับ เรื่องการดูแลร่างกาย ปรับสมดุลเท่าที่ทำได้ ส่วนตัวเราก็ปรับใจลงไปให้ใจไร้ทุกข์ให้ได้ ผมว่าเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วส่วนนั้นก็ค่อยปรับกันไปนะครับ ผมว่าผมแชร์ประมาณนี้เพราะเพื่อนยกขึ้นมาเยอะแล้ว นี่ก็เอาแรก
ค่ะ
ก่อนแล้วกันนะครับ กล้าที่จะ
ค่ะขอบคุณคุณป้อมค่ะ
ฝากให้ได้ ครับ
สมปานนะ
สู่ร่วมบุญค่ะ ก็ขอเชิญ ขอเชิญคุณเป็ดเลยค่ะ จากภูผาฟ้าน้ำค่ะ
กราบคารวะอาจารย์ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกทุกท่านค่ะ ค่ะ คุณพรทิพย์นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำใจเราก่อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังเสพความทุกข์อยู่ค่ะ เพราะว่าเราอยากได้ดั่งใจ อยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์ เวลาเราอยากได้อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแรงเหนี่ยวนำให้เอ่อคนที่เราให้แม่น่ะ แม่บ่นใช่ไหมคะ แม่บ่นแม่ทุกข์เนี่ย เราอยากให้แม่หยุดบ่น ยิ่งเราอยากเท่าไหร่ แม่ก็จะยิ่งบ่นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราต้องหยุดอยากที่ใจเราก่อน ที่ตัวเราก่อนนะคะ เราไม่ทำทุกข์ เอ่อ ใส่ใจเรา ถ้าเราทำใจเราได้เนี่ย ก็จะช่วยแม่ด้วยค่ะ การที่จะช่วยลดทุกข์แม่เนี่ย เราต้องทำให้ได้ก่อน แต่ตอนนี้เรากำลังเสพความทุกข์อยู่นะคะ เสพความทุกข์ พอเราเราเป็นอย่างเนี้ย ก็จะยิ่งให้แม่เป็นตามพอเราอยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์ เราก็จะเกิดความชัง พอเราเกิดความชังเนี่ย มันก็จะยิ่งเหนี่ยวนำให้แม่เป็นอย่างนั้นใหญ่เลยเนี่ย เราต้องทำที่ใจเราก่อนค่ะ หยุดอยากค่ะ หยุดอยาก เสียงเสียงที่นี่มาแล้ว ค่ะ หยุดอยากก่อนนะคะ แล้วเราจะช่วยแม่ได้ด้วย นอกจากเราช่วยแม่ได้ด้วยแล้วเนี่ย เราก็จะเป็นที่พึ่งของตัวเองได้ด้วยค่ะ เพราะว่าเราก็จะเอ่อไม่ทุกข์ใจไงคะ นี่เป็นการช่วยกันทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ เป็นแรงเหนี่ยวนำซึ่งกันและกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เชิญ เชิญแม่ก้าเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะคารวะอาจารย์ค่ะ เจริญธรรมหมู่มิตรดีค่ะ ตัวเองก็เคยเลี้ยงแม่ที่เป็นอัลไซเมอร์ด้วยค่ะอัลไซเมอร์ ทีนี้แม่ก็เป็นเบาหวานด้วยค่ะ ยิ่งยิ่งเลี้ยงยากมากเลยบางทีก็กินแล้วยังไม่ได้ว่าไม่ได้กินนะคะพอมีคนขึ้นบ้านมาก็จะบอกว่าเขาก็จะถามว่ากินข้าวหรือยังยังโอ้ยอีก้าเนี่ยไม่ดีเลยนะไม่หาข้าวหาอะไรให้แม่กินอะไรเขาจะเรียกคนอีสานนะคะเรียกคนอีอะไรเงี้ย ยายบอกว่าเออใช่ใช่ก็ไปตามกันเลยเราก็บางทีก็โกรธนะคะไม่พอใจเราให้กินอยู่เลยท่านลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปไปมามาก็ก็ อยากสวยนะคะก็มีคิ้วมีเล็บอะไรที่เล็บ เล็บคนอายุยาวเขาจะ ไม่ใช่เล็บหรอกอะไรนะหัวคิ้วคิ้วคิ้วนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ยแข็งๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามีดเล็กๆอ่ะเล็กๆเหมือนเด็กเหลาลิ้นสอนะคะมาเหลาเล่นนะคะ เหลาเล่นเลือดก็ออกเราเราก็บางทีเราก็มีโมโหแล้วก็หลุดเหมือนกันคือตีมือด้วยค่ะตีมือแม่ไม่ทำอีกนะต่อไปเพราะเบาหวานด้วยเราจะรักษายากมากเลยเพราะเป็นเบาหวานแผลหนึ่งอะไรอย่างนี้ วันต่อมา <laughs> อีกไม่นานค่ะตัวเองไปโดนไปทำโป๊ยเซียนคือไปไปแต่งกิ่งแล้วก็จะเอาเอาเอาไปเอาไปชำใหม่อะไรอย่างเงี้ย โดนโป๊ยเซียนไปสองทิ่มเลยค่ะสองทิ่มแล้วก็ปวดมากเลยบวมด้วย เห็นไหมวิบากเธอแน่ๆเลยตอนนั้นยังไม่รู้จักอาจารย์นะคะตอนโลกๆอยู่ คือก็เลยสำนึกผิดก็ขอโทษแม่แม่ก็ไม่รู้เรื่องหรอก แต่เราได้ดอกด้วยคือสองนิ้วนิ้วหนึ่ง ท่านไปทำของตัวเองแล้วเราก็มาตีมือท่าน ตีครั้งเดียวเนาะแม่ก็โมโหเหมือนกันนะมาตีทำไมอะไรอย่างนี้ก็ไปทำผิดมาไงเดี๋ยวแผลเราต้องพาไปโรงพยาบาลเราต้องรักษาอะไรอย่างนี้คือบ่นกัน ทีนี้เรารู้แล้วว่าได้ดอกด้วยแต่แต่ก่อนยังไม่เจออาจารย์นะก็รู้ว่าได้ดอก ในช่วงหลังๆมาเนี่ย ก็ทะเลาะกับแม่บ่อยเพราะว่าตัวเองก็มีโรคประจำตัวด้วยแล้วก็เหนื่อยเพลียดูกันไปด้วย ปัดโธไม่ใช่ธรรมดาค่ะที่เราทำมา เราก็ขอโทษท่านบ่อยท่านก็บอกว่าว่าขอก็ได้ดอกเดี๋ยวก็ทำอีกเขาว่าอย่างนี้ ท่านว่าอย่างนี้ ไปไปมามา ก็ก็มาเจออาจารย์ อ๋อแม่เสียชีวิตไปแล้วค่ะก็มาเจออาจารย์ หลังๆมารู้แล้วว่าอืม อะไรนะ รู้ว่าวิบากกรรมรู้หลายเรื่องเลยรู้ชัดชัดชัดนี้ หลังๆมาเนี่ยคือมีลูกสาวคนโตค่ะก็อยู่ในซูมด้วย พอเราพูดพอเราจะคุยอะไรเนี่ยเขาจะสวนกลับทันทีเพราะว่า เราเคยไปจัดการแม่มาลูกก็ทำตามด้วยมันเป็นแรงเหนี่ยวนำที่ไม่ดีค่ะ ต้องรักต้องเมตตากรุณาถึงอุเบกขาเลยนะคะ ก็ก็ล่าสุดนี้ก็คือมาดูคนป่วยที่ที่ที่สวนสวนหนึ่งอะค่ะเขาติดเตียงเหมือนกัน อันนี้ก็ล็อตหนึ่งล็อตสองล็อตที่สามเนี่ย ให้ประโยชน์เขามากเลยคือไปอ่านอ่านหนังสือ อริยศีลรักษาโรคเขาทุกข์มากเลยนะคะเขาเป็นมะเร็งด้วย ก็เป็นที่เต้านมแต่ว่าก็ไปเป็นแผลออกก้นเขาไม่ลุกเขาก็กระดิกไม่ได้เราก็ต้องเช็ดตัวทำหลายเรื่องเลยที่เราต้องช่วยเขา ถ้าคนป่วยเนี่ย กำลังใจห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราต้องมีสองร้อยนะคะหรือว่าร้อยห้าสิบไม่งั้นเอาชนะเขาไม่ได้เราต้องใจเย็นข้ามชาติเหมือนอาจารย์เลยอาจารย์พูดเลยว่า ต้องอดทนต้องรอคอยแล้วก็อ่านทบทวนธรรมอะค่ะ จะชนะใจตัวเองด้วยแล้วก็จะพูดอ่อนพูดหวานเอาเอาทบทวนธรรมนั่นแหละมา ประเด็นนี้ประเด็นนั้นประเด็นนี้ เราก็จะพูดโยงแล้วก็ฟังธรรมะอาจารย์แล้วก็เปิดด้วยท่านก็จะได้ฟังด้วยแล้วก็เราก็อ่านด้วยทบทวนธรรม แม่หนูจะพาอ่านทบทวนธรรมดีไหมคะอะไรเงี้ย ก็พาท่านอ่านอ่านไปอ่านมาก็จะใจเย็นทั้งคู่ อันนี้วิบากกรรมของของแม่ลูกนี่ไม่ใช่ธรรมดานะคะ แม้เราคิดไม่ดีแม้เราบ่นเราด่าเรา อะไรยังไงเนี่ยเราได้รับหมดเลยตัวเองนี่ชดใช้หมดแล้วค่ะ แม้แต่อยู่ภูผาเนี่ยก็ยัง เขาส่งมาตามอีกนะที่ก้อยไม่ได้อยู่ด้วยไม่ได้คุยกันแล้วก็ยังส่งมาตามอีกมีคนที่หนึ่งก็รู้สึกว่าสวนกลับอย่างทันทีทันใดแบบ ทนไม่ได้แต่ก็อดทนว่าเออเธอทำไปเถอะฉันมีวิบากแล้วฉันไม่สวนคนที่สองเบาลงเบาลงแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วค่ะนิสัยดีเพิ่มขึ้นเพราะเรายอม อันอาก็ต้องควรจะยอมแม่ด้วยว่าถ้าอายังตอบโต้หรือว่าอยากให้แม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ต้องเปลี่ยนที่เราอะค่ะ เราเนี่ยเปลี่ยนที่เราว่าเราต้องเพิ่มศีล เราจะกินมังสวิรัติให้บริสุทธิ์ จะพาแม่กินด้วยจะได้ประโยชน์แม่แม่ตัวเองก็ได้กินมังสวิรัติเนี่ยนะคะตอนนั้น กินประมาณวันพระกับวันวันเกิดนะคะกินอาทิตย์ละสองวันท่านก็กินได้ด้วยกินอะไรง่ายหมดก่อนแม่จะเสียเนี่ยพากิน กินข้าวต้มใส่ผักใส่ไอ ถั่วใส่ธรรมดาเนี่ยค่ะไม่เคยใส่เนื้อสัตว์เลยแม่กินได้สองปีค่ะก่อนก่อนแม่จะไปแม่ก็สงบอยู่ค่ะมีความสุข นะคะ ไม่ไม่หวังไม่รอแต่เราทำเราทำก่อนเดี๋ยวก็ขึ้นไปหาแม่เองค่ะสุขอยู่ที่ใจสุขที่มีแม่แต่บางคนเขาไม่ได้เลี้ยงแม่ด้วยซ้ำไป เนี่ยพระอรหันต์องค์แรกนะคะที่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 เอาเราเกิดพาเรามีความรู้พาเรา อะไรป้อนข้าวป้อนน้ำได้หมดเลยค่ะคนคนนี้ผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องการอะไร แค่ ให้คุณเป็นคนดีก็พอค่ะประมาณนี้ค่ะอ่า เดินทางสาธุ
ค่ะ ขอบคุณ แม่ก้านมากค่ะ ค่ะ ต่อไปคุณคุณอีทเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ น้องอีท จ้ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว และพี่น้องจิตอาสาทุกท่านอีกครั้งนะคะ ขอบพระคุณที่ให้โอกาสนะคะอันนี้มาฟัง ฝ่ายแม่บ้างนะคะ สดสดร้อนร้อนค่ะเมื่อวานเนี่ยค่ะ มองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ เรื่องแม่บ่นนะคะพอดีเห็นลูกชายน้ำตาไหล ก็เลยเอ๊ะเราก็บ่นเข้าไปแล้วค่ะเรื่องให้ขัดห้องน้ำให้เด็กๆพากันขัดห้องน้ำนะคะก็บ่นเข้าไปก็เขาก็ไม่ว่าอะไรเขาก็ไม่เถียงไม่อะไรนะคะไม่เถียงอะไรแต่เขาน้อยใจแล้วเขาก็แอบร้องไห้ก็เลยเห็นก็เลยเรียกเขามาว่าหนูเป็นอะไรมีอะไรจะบอกแม่ไหมเขาก็ไม่บอกนะคะวานเขาบอกยังไม่ถึงเวลา อ่านี่ในในนี่นี่ลูกนะคะลูกที่ทุกข์จากแม่บ่นนะคะทีนี้แม่จะมาคุยกับลูกนะคะ เมื่อวานก็เลยพอก็เลยเรียกเขามาคุยก็เลยมีแผ่นวาดแผ่นนี้ขึ้นมานะคะกับเด็กๆนะคะเด็กๆก็ต้องมีรูปอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะก็ก็ ก็คุยกับลูกว่า แม่บ่นแม่มีความสุขไหม แม่ก็ทุกข์ใช่ไหมคะอ่าลูกลูกได้ได้ยินเสียงลูกก็ทุกข์ใช่ไหมคะมันจะเหมือนเหมือนคลื่นตัวนี้เลยลูกเห็นเส้นไหมเส้นที่มันเส้นที่มันเรียบเรียบเนี่ยตอนที่ลูกไม่ได้ยินเสียงแม่บ่นเนี่ยมันจะเป็นจิตที่ปกติของลูกลูกลูกได้ยินใช่ไหมชีวิตที่ปกติตอนเรายังไม่ชอบไม่ชังไม่โกรธอะไรพอเราได้ยินเสียงแม่บ่นปุ๊บ เนี่ยคลื่นมันก็จะตกไปในนรกคือความทุกข์ใช่ไหมคะเนี่ยทุกอกทุกใจเสร็จแล้วมันขึ้นมาสู่ปกติไม่ได้ลูกก็เลยลูกเขาก็บอกอะค่ะเขาบอกว่า อ่า พอทำอะไรไม่ได้ดั่งใจที่แม่ไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดีดั่งใจแม่ แม่ แม่ก็บ่นอ่าเขาบอกพอพอฟังเสียงแม่บ่นมากๆก็รู้สึกเครียดไม่รู้จะหาทางออกอย่างไรอ่านี่นะคะคำพูดของเขาก็เลยบอกเนี่ยมันค้างอยู่ตรงข้างล่างเนี่ยพ่อลูกลูกทำไมคะก็ถามให้เขาตอบนะคะเขาเนี่ยเพราะว่าลูกมีมีชังแม่ใช่ไหมลูกชังแม่บ่นใช่ไหมอ่าแล้วลูกก็ออกมาไม่ได้ก็เลยอ่าพอดีลูกได้ฟังธรรมะพร้อมๆกันหลายๆวันหลายๆครั้งนะคะลูกได้ยินเคยได้ยินที่อาจารย์หมอเขียวบรรยายธรรมะไหมคะที่อาจารย์บรรยายว่า เวลาไฟไหม้หัวเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านสอนว่ายังไงเวลาไฟไฟไหม้หัวต้องไงดับทุกข์ต้องดับทุกข์ที่ใจก่อนเห็นไหมคะลูกถ้าเราดับทุกข์ถ้าเราแต่ก่อนแม่เคยถามลูกใช่ไหมลูกบอกว่าโอ้ยแม่ก็รีบเอาผ้าเอาน้ำมาดับอะไรคือเด็กเขายังไม่เข้าใจว่าดับทุกข์ที่ใจคืออะไรบอกเหตุการณ์เนี้ยลูกได้ลูกจะได้เข้าใจแล้วว่าเนี่ยดับทุกข์ที่ใจเห็นไหมลูกร้องไห้ตอนเนี้ยเพราะลูกมัวแต่แก้เหตุการณ์ให้แม่เลิกบ่น ถ้าแบบเนี้ย คือถ้าให้แม่เลิกบ่นเนี่ย ชาตินี้ทั้งชาติลูกอาจจะไม่ได้พ้นทุกข์เลยเพราะแม่มีเรื่องบ่นเยอะมาก ใช่ไหมคะก็เล่าให้ลูกฟังว่าวิธีดับทุกข์ลูกต้องทำยังไงแม่อาจจะต้องทำยังไงก็คือต้องดับทุกข์ที่ใจให้ได้ก่อนนะลูกนะก็คือคือยังไงคะลูกก็ไปคิดดูว่าตอนที่เรายังไม่ได้ยินเสียงแม่บ่นใช่ไหมคะไม่ได้ยินเสียงแม่บ่นเนี่ยลูกก็ปกติอยู่แล้วทำยังไงถึงถึงให้มันกลับไปสู่ปกติได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะก็ก็บอกบอกลูกนะคะก็บอกลูกอย่างนี้แหละค่ะลูกก็ก็บอกให้ลูกเห็นว่าลูกชอบชอบที่ไอ้ลูกช้างที่แม่บ่นชอบที่แม่ชมใช่ไหมเออแต่ถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนไงแม่บ่นก็ดีแล้วแต่ก่อนแม่เป็นยังไงแม่ตีใช่ไหมแม่ตีลูกใช่ไหมอันนี้แม่บ่นก็ดีมากแล้วดีกว่าแม่ไม่ดีกว่าแม่ตีเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมลูกเขาก็ฟังนะคะลูกเขาก็ฟังไปเขาก็รู้สึกคลายใจแล้วถ้าเวลาเจอแม่ชอบลูกก็ฟูขึ้นไปข้างบนใจลูกก็ฟูเวลาแม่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 ชมลูกอะไรเงี้ยลูกก็จะฟูไปข้างบนเพราะฉะนั้นชีวิตของลูกก็เหมือนฟันปลาฉลามขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้หาความปกติหาความเป็นศีลที่ที่หาความปกติไม่ได้เลยลูกก็จะมีแต่ใจที่เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นถ้าลูกอ่ะเลิกถ้าลูกคิดว่า มาแก้มาแก้เหตุการณ์คือรอให้แม่เลิกบ่นเนี่ยลูกก็จะทุกข์อีกนานนะคะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์เก็บไว้ก่อนเมื่อลูกดับดับความทุกข์ในใจได้ก่อนลูกไม่ชอบไม่ชอบไม่ชังว่าเออแม่บ่นแม่ก็ทุกข์เราก็ต้องไปแก้เหตุที่แม่บ่นนั้นถ้าแก้ดีแล้วแม่ยังบ่นอยู่ก็ปล่อยแม่ไปนะคะเสร็จแล้วก็บอกลูกอย่างเงี้ยค่ะลูกก็เออก็ดีไหมดีกว่าแม่ตีไหมเมื่อก่อนแม่ทำยังไงแม่ตีใช่ไหมครับเขาก็บอกเออก็ดีมากแล้วที่แม่ไม่ตี มันก็ค่อยลดไปลูกจากที่แม่ตีแม่บ่นแล้วแม่ก็จะค่อยค่อยบอกแล้วหนูรู้ไหมบ่นกับบอกเออแล้วก็ถามเขาบอกแม่ก็บอกดีๆก็ได้แล้วแม่แยกไม่ออกอะลูกบ่นกับบอกมันเป็นยังไงมันต่างกันยังไงถามลูกนะคะลูกบอกก็ถ้าบอกนี่ก็คือพูดดีๆเสียงมันจะธรรมดาแต่ถ้าบ่นเนี่ยเสียงมันจะเริ่มแบบแรงขึ้นดังขึ้นอะไรเงี้ยผมก็กลัวผมก็กลัวแม่อะไรเงี้ยผมก็เออผมก็ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแหละค่ะก็เลยให้เขาเขาคิดว่าให้เขาไปลองคิดดูให้เขาลอง ก็ลองคิดดูลองทำดูว่าการดับทุกข์น่ะมันต้องดับทุกข์ที่ใจเราก่อนถ้ารอเพราะว่าแม่มีเรื่องบ่นอีกเยอะแต่เราก็จะมาปรับตัวเองนะคะในฐานะที่เราเป็นแม่เราก็รู้ว่าอ่าเราเบียดเบียนลูกนะทำให้ลูกบางทีลูกเรายังเด็กอยู่หรือเรื่องเรื่องนั้นน่ะมันเกินฐานที่เขาจะทำนะคะเราก็เราก็บอกเขานะคะเราก็บอกเขาให้โอกาสให้เวลาเราก็รู้ตัวแหละค่ะแต่บางทีมันก็ไม่ได้อะมันไม่ได้อะค่ะมันไม่ได้ <laughs> ก็เลยบอกว่าเออนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะแม่อิทขอบพระคุณแม่อิทมากค่ะ
ค่ะก็คงคุณพรทิพย์คงจะได้คำตอบนะคะว่าถ้าถ้าหมดอยากก็คงจะหมดทุกข์นะคะอย่างที่อาจารย์สอนเรานะคะ ค่ะ ป้ามน
ตาตาน้อง
ค่ะเรา จะไปคำถามต่อไปหรือว่ายังไงดีคะ
ลองลองถาม
มีมีมี
ถามความรู้สึก ถามความรู้สึกของของคุณคุณอะไรคะจรัสพักใช่ไหมคะเมื่อกี้ได้รับคำตอบหรือยังคะ
สาม สึก พรทิพย์
ท่านขอบพระคุณมาแล้วค่ะ ขอบพระคุณเป็นสัญลักษณ์พนมมือนะคะ
อ๋อ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
โรคกลุ่มเรา กระวนกระวายกระสับ กระส่ายความบอบช้ำรังควานอารมณ์แปรปรวนหวั่นไหวฟุ้งซ่านแต่ละวันคืนผ่านลำเค็ญอ่อนล้า